บุญที่ลูกหลานไม่เคยส่งถึงคือความทุกข์ที่พ่อแม่ไม่อาจหลุดพ้นแม้สิ้นลมหายใจไปแล้ว ในคำสอนของพระพุทธเจ้ามีสิ่งหนึ่งที่ท่านมักเตือนเหล่าพุทธศาสนิกชนเสมอคือผู้มีบุญเป็นที่พึ่งของผู้ล่วงลับเพราะเมื่อคนเราตายไปแล้วไม่มีทรัพย์ไม่มีตำแหน่งไม่มีความฉลาดใดๆที่ติดตามไปได้นอกจากกรรมที่ทำไว้ในอดีตและบุญกุศลที่ผู้อยู่เบื้องหลังทำส่งไปให้ โดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดและเลี้ยงดูเราด้วยความเหน็ดเหนื่อยเสียสละแม้เมื่อท่านจากโลกนี้ไปแล้วท่านอาจยังไม่ได้พ้นจากบ่วงแห่งกรรมเดิมในอดีตชาติหรือชาตินี้หากลูกหลานไม่รู้จักกตัญญูไม่เคยทำบุญกรวดน้ำไม่เคยระลึกถึงไม่เคยอุทิศส่วนกุศลไปให้เลย แม้ในเปรตวัตถุสูตรพระพุทธเจ้าก็ตรัสชัดถึงเปรตจำนวนมากที่ยังวงเวียนทุกข์ทรมานอยู่เพราะลูกหลานที่อยู่ในโลกมนุษย์ลืมเลือนไม่เคยทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปถึง หนึ่ง บุญคือสิ่งเดียวที่พ่อแม่รับได้หลังตายถ้าลูกไม่เคยส่งก็ไม่มีทางได้รับ หลังความตายไม่มีทางใดให้ส่งเงินทรัพย์หรือคำพูดไปถึงได้เลยนอกจากบุญที่อุทิศให้ด้วยใจบริสุทธิ์ความจริงของความตายตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ในพระไตรปิฎกหลายแห่งพระพุทธเจ้าตรัสถึงภพภูมิหลังความตายอย่างชัดเจนว่าเมื่อคนตายจากโลกนี้แล้วจิตจะนำพาไปสู่ภพภูมิใหม่ตามแรงของกรรมทั้งกรรมดี และกรรมชั่วที่ตนเองได้กระทำไว้ไม่มีใครหนีพ้นผลกรรมของตนได้ แต่สำหรับผู้ที่ยังมีกรรมบางประการที่หนักหน่วงหรือยังไม่สามารถหลุดพ้นได้หากมีบุญกุศลที่ลูกหลานผู้มีความกตัญญูตั้งใจทำแล้วอุทิศส่วนบุญไปให้พลังแห่งบุญนั้นสามารถช่วยส่งเสริมจิตของผู้ล่วงลับให้คลายจากบ่วงกรรมหรือพ้นจากภพภูมิที่ทุกข์ทรมานได้ บุญไม่ได้เกิดจากการคิดถึงอย่างเดียวแต่ต้องลงมือทำและอุทิศ หลายคนเข้าใจผิดว่าแค่นึกถึงพ่อแม่หรือพูดถึงด้วยความรักก็เพียงพอแล้วแต่ในทางพระพุทธศาสนาการระลึกถึงเฉยๆไม่อาจสร้างบุญได้หากไม่ลงมือทำความดีใดๆและไม่อุทิศให้ด้วยเจตนาบริสุทธิ์คำสอนพระพุทธเจ้าในเรื่องนี้คือ ผู้ใดยังอยู่ในโลกมนุษย์แล้วละเลยการทำบุญอุทิศให้ผู้ล่วงลับผู้นั้นแม้จะรักแต่ก็ทำประโยชน์อะไรให้ผู้ตายไม่ได้เลย ถวายสังฆทานหรือปัจจัยแด่พระสงฆ์แล้วตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญให้ สวดมนต์นั่งสมาธิเจริญเมตตาแล้วกรวดน้ำด้วยจิตสงบส่งถึงพ่อแม่ ทำทานกับผู้ยากไร้แล้วตั้งใจอุทิศให้ท่าน สร้างสิ่งสาธารณประโยชน์หรือร่วมบุญกับกิจกรรมวัดแล้วตั้งใจอุทิศไปถึง แม้เพียงบุญเล็กๆแต่ถ้าอุทิศด้วยใจบริสุทธิ์ก็สามารถส่งผลถึงได้ทันที ทำไมพ่อแม่บางคนยังไม่พ้นทุกข์แม้ลูกๆดูเหมือนจะทำดี คำถามนี้มักเกิดขึ้นเสมอเช่นก็เห็นลูกทำบุญบ้างแล้วทำไมรู้สึกเหมือนท่านยังไม่สบายใจ คำตอบอยู่ที่เจตนาและการอุทิศเฉพาะเจาะจง เพราะหลายครั้งเราทำบุญ โดยไม่มีเจตนาอุทิศให้ใครบุญนั้น ก็จะสะสมให้ผู้กระทำไม่ได้ถูกส่งไปถึงผู้ตาย หรือบางคนทำบุญแบบเสียไม่ได้ทำบุญ เพราะต้องทำไม่ได้ตั้งใจส่งบุญไปให้ใครบุญ จึงขาดพลัง และไม่สามารถพ้นไปถึงได้ ดังนั้นการทำบุญต้องครบทั้งสามอย่าง มีเจตนาเป็นกุศล ทำบุญด้วยใจดีไม่เสียดาย ลงมือกระทำจริงไม่ใช่แค่คิดดีแต่ต้องทำดี ตั้งจิตอุทิศโดยตรงอุทิศให้พ่อแม่ผู้ล่วงลับโดยเฉพาะเจาะจง แนวทางปฏิบัติประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง ตั้งวันทำบุญเป็นประจำเช่นวันพระวันเกิดพ่อแม่หรือวันครบรอบการเสียชีวิต จัดโต๊ะบูชาพร้อมกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลหลังจากสวดมนต์ในบ้าน สอนลูกหลานให้รู้จักการกรวดน้ำและอุทิศบุญตั้งแต่เด็กให้กลายเป็นนิสัยกตัญญูต่อบรรพบุรุษ ไม่มีลูกคนไหนจะทำบุญทันเวลาถ้ารอจนหมดศรัทธา ลูกที่กตัญญูต้องไม่ปล่อยให้พ่อแม่อดอยากแม้ในโลกหน้า สอง อย่าคิดว่าพ่อแม่ตายไปแล้วไม่รู้อะไร วิญญาณรู้รับรู้และผูกใจว่าใครรักจริงใครลืมเลือน แม้ร่างจะสิ้นไปแต่จิตยังรับรู้ลูกที่ลืมบุญคุณพ่อแม่ย่อมรับรู้และโศกเศร้าด้วยแรงกรรม ในยุคปัจจุบันผู้คนจำนวนมากใช้ชีวิตเร่งรีบห่างไกลจากรากเหง้าแห่งความกตัญญูยิ่งเมื่อต้องสูญเสียพ่อแม่ไปหลายคนกลับใช้คำปลอบใจตนเองว่าตายไปแล้วคงไม่รู้อะไรแล้วหรอกหรือยังไงก็ทำไปงั้นๆและไม่รู้ถึงหรอก แนวคิดนี้อันตรายอย่างยิ่งไม่เพียงแต่เป็นความเข้าใจผิดตามหลักพุทธธรรมเท่านั้นแต่ยังเป็นการตัดขาดสายใยบุญที่ลูกควรมีต่อพ่อแม่อย่างลึกซึ้งโดยเฉพาะเมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้าได้กล่าวไว้ชัดเจนว่าจิตวิญญาณของผู้ตายยังรับรู้ยังสัมผัสได้ถึงความรักความระลึกถึงหรือแม้แต่การถูกลืมเลือนซึ่งหากผู้ตายยังไม่พ้นไปเกิดใหม่ยังคงวงเวียนอยู่ในภพภูมิใดภพภูมิหนึ่งพวกเขาจะยังคงรับรู้อารมณ์และความกตัญญูหรือความเย็นชาของลูกได้อย่างลึกซึ้ง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในเปตวัตถุสูตรถึงเหล่าเปรตทั้งหลายที่เป็นวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับซึ่งบางครั้งเป็นบิดามารดาญาติพี่น้องของผู้มีชีวิตอยู่โดยเปรตเหล่านี้ยังคงเวียนวนในภพภูมิแห่งความทุกข์ด้วยแรงกรรมหรือขาดการส่งบุญจากลูกหลาน หนึ่งในเรื่องที่เลื่องลือคือเปรตที่รอคอยการกรวดน้ำจากลูกๆของตนวันแล้ววันเล่าปีแล้วปีเล่ารอเพียงวาระที่ลูกจะหันมาใส่บาตรทำบุญแล้วตั้งจิตอุทิศส่วนกุศลไปให้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อญาติผู้มีชีวิตทำบุญอุทิศไปให้เปรตผู้เป็นญาติจะได้รับและมีความสุขดุจฝนหลั่งลงในที่แล้ง แต่ในทางกลับกันหากลูกหลานไม่เคยแม้แต่จะคิดถึงไม่เคยทำบุญกรวดน้ำหรือทำแต่ไม่ตั้งใจอุทิศวิญญาณของผู้ล่วงลับจะยังวงเวียนอยู่ด้วยความทุกข์ความผูกพันและความเจ็บปวดทางจิตใจ ความรักของพ่อแม่ไม่เคยตายแม้ร่างจะมอดไหม้ สิ่งหนึ่งที่พึงตระหนักเสมอคือความรักของพ่อแม่ไม่สิ้นสุดเพียงแค่ลมหายใจ เมื่อท่านยังมีชีวิตท่านปกป้องลูกด้วยร่างกาย เมื่อท่านล่วงลับท่านก็ยังคงปกป้องด้วยแรงบุญแรงรัก แต่หากวิญญาณยังติดอยู่ในภพภูมิที่ทุกข์ทนการปกป้องเช่นนั้นกลับยิ่งกลายเป็นความทรมาน เพราะไม่สามารถช่วยลูกได้ไม่สามารถพูดไม่สามารถเตือน จึงได้แต่รอคอยลูกเป็นผู้ช่วยปลดปล่อย จิตของพ่อแม่ที่ผูกพันต่อลูกอย่างแน่นแฟ้น หากรับรู้ว่าตนถูกลืมเลือนนั่นยิ่งเปรียบเสมือนการถูกเผาซ้ำด้วยไฟแห่งความเศร้าแม้ไม่ใช่ไฟภายนอกแต่เป็นไฟในใจที่แผดเผาวิญญาณอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทำไมลูกบางคนจึงรู้สึกฝันถึงพ่อแม่ที่จากไปเสมอ หลายคนเคยประสบกับประสบการณ์ที่ฝันถึงพ่อแม่ที่ล่วงลับไม่ว่าจะเป็นท่าทางที่เศร้าร้องไห้หรือเพียงแต่มองดูเฉยๆ โดยไม่พูดอะไรเหล่านี้ไม่ใช่เพียงความฝันตามธรรมชาติ แต่ในทางพุทธศาสนาเชื่อว่าหากวิญญาณผู้ล่วงลับยังมีสิ่งผูกพันยังทุกข์ยังไม่พ้นจากบ่วงกรรม หรือรอการช่วยเหลือพวกท่านจะพยายามสื่อสารผ่านความฝันหรือกระแสจิต บางครั้งการฝันซ้ำๆอาจหมายถึงการร้องขอความช่วยเหลือจากลูกให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้หรืออาจเป็นการแสดงความทุกข์ใจที่ลูกลืมเลือนบุญคุณ และไม่เคยทำบุญส่งถึงเลย พระพุทธเจ้าเคยตรัสในเรื่องของบุญที่ส่งผ่านจิตถึงกันได้ ว่า บุญที่ทำด้วยใจบริสุทธิ์สามารถส่งผลแม้ข้ามภพภูมิ แต่ต้องมีเจตนามีความรักและการอุทิศอย่างแท้จริง บ่วงกรรมของพ่อแม่บางครั้งไม่ได้เกิดจากความชั่วแต่เพราะลูกขาดเมตตา หลายครั้งที่พ่อแม่ตายจากไปพร้อมกับกรรมเก่าไม่ใช่เพราะพวกท่านชั่วร้าย แต่เพราะยังมีกรรมที่ติดค้างเช่นกรรมจากชาติปางก่อนกรรมจากการเบียดเบียน โดยไม่รู้ตัวหรือแม้แต่กรรมจากการทุ่มเทให้ลูกเกินไปจนลืมปฏิบัติธรรมของตน เมื่อพ่อแม่ล่วงลับหากไม่มีลูกคอยส่งบุญหรืออุทิศส่วนกุศลท่านอาจติดอยู่ในภพที่เวียนว่ายท่ามกลางทุกข์นั้นยาวนาน นี่จึงเป็นเหตุผลว่าการกตัญญูของลูกหลังความตายมีความสำคัญไม่น้อยกว่าขณะที่พ่อแม่ยังอยู่ ลูกบางคนมีโอกาสดูแลตอนท่านมีชีวิตแต่หลังจากท่านจากไปกลับละเลยไม่เคยทำบุญไม่เคยกล่าวถึงแม้สักครั้งนี่คือจิตใจที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอกตัญญูแม้ภายนอกดูดีมีธรรมะแต่ในใจขาดความรู้คุณ วิธีแก้ไขและปฏิบัติเพื่อปลดบ่วงกรรมให้พ่อแม่อย่างจริงใจ ตั้งจิตขออโหสิกรรมและอุทิศบุญทำได้ด้วยการกรวดน้ำหน้ารูปพ่อแม่หรือในใจโดยกล่าวว่าขอผลบุญนี้จงไปถึงท่านพ่อท่านแม่หากข้าพเจ้าเคยลืมเลือนหรือไม่ตั้งใจขออภัยขอจิตท่านได้รับสิ่งดีงามนี้ด้วยเถิด ทำบุญสม่ำเสมอพร้อมกล่าวถึงพ่อแม่ในใจทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นการตักบาตรสร้างโรงทานปล่อยปลา และอื่นๆตั้งเป้าทำบุญใหญ่ประจำปีให้พ่อแม่เช่นการบวชอุทิศถวายผ้าไตรถวายเทียนพรรษาหรือร่วมสร้างพระสร้างวัดเป็นต้น รักษาศีลเจริญภาวนาและอุทิศจิตเมตตา เพราะจิตที่สงบและเมตตาจะเป็นสื่อที่แรงที่สุดในการส่งบุญไปถึงวิญญาณ สาม การกรวดน้ำอุทิศบุญที่ได้ผลจริงต้องประกอบด้วยองค์ประกอบสามอย่างไม่เช่นนั้นแม้กรวดน้ำก็อาจไร้ผล คนจำนวนมากเข้าใจว่าแค่ยกขันน้ำขึ้นมากรวดพร้อมพูดคำว่าขออุทิศบุญกุศลนี้ให้แก่ ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าการกรวดน้ำแต่ในทางพุทธศาสนาแท้จริงการกรวดน้ำไม่ใช่แค่พิธีกรรมไม่ใช่แค่ทำให้ครบพิธีแต่มันเป็นการส่งบุญที่ต้องใช้ทั้งพลังของใจพลังของกรรมและพลังของเจตนาถึงจะได้ผลจริง พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าเจตนาเป็นตัวกรรมแปลว่าความตั้งใจสำคัญยิ่งกว่ากิริยาการกรวดน้ำจึงไม่ใช่การเทน้ำลงดินเพื่อให้เสร็จพิธีแต่เป็นการตั้งจิตทำบุญแล้วส่งผลบุญนั้นไปยังผู้ล่วงลับด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์หากขาดเจตนานี้แม้จะเทน้ำลงพื้นทั้งขันบุญก็ไม่เคลื่อนไปไหนเลย ลูกหลานบางคนใส่บาตรแล้วก็กรวดน้ำทันทีเพียงแค่พูดตามบทกรวดน้ำโดยไม่ได้ตั้งจิตไม่มีความรู้สึกอะไรเหมือนทำตามหน้าที่หรือทำเพราะต้องทำตามพิธีของงานศพหรือวันครบรอบเหล่านี้คือการกระทำที่อาจไม่ส่งผลอะไรให้แก่ผู้ตายเลยแม้แต่หยดบุญเดียวเพราะจิตไม่ตั้งมั่นบุญไม่เกิดและเจตนาไม่สื่อสารถึง ในทางกลับกันแม้บุญจะเพียงเล็กน้อยเช่นแค่ตักบาตรพระองค์เดียวหรือแค่แผ่เมตตาด้วยจิตที่มีศรัทธาจริงใจแน่วแน่ต่อผู้ล่วงลับผลบุญนั้นกลับสามารถทะลุภูมิไปถึงได้ทันทีเหมือนสัญญาณวิทยุที่แรงพอจะข้ามภูเขาไปถึงสถานีปลายทางเหตุเพราะพลังของจิตที่ตั้งมั่นนั้นคือคลื่นแห่งบุญที่สามารถส่งไปถึงผู้ตายได้จริง ในวัดหลายแห่งพระผู้ใหญ่เล่าให้ฟังถึงญาติโยมที่มีความศรัทธาอย่างแท้จริงตั้งใจทำบุญอุทิศให้พ่อแม่ที่ตายไปแล้วแล้วไม่นานนักก็มักฝันเห็นพ่อแม่ยิ้มหรือฝันว่ามีคนมากล่าวขอบคุณหรือรู้สึกเย็นใจเบาสบายในวันที่ทำบุญนั่นคือผลของการกรวดน้ำที่ถึงพร้อมทั้งกายวาจาใจและเจตนาบุญนั้นจึงไปถึงผู้ตายจริงและจิตของผู้ตายเองก็รับรู้ได้ สิ่งหนึ่งที่พึงเข้าใจคือการกรวดน้ำที่เป็นเพียงเปลือกไม่ต่างอะไรกับการส่งจดหมายที่ไม่ได้เขียนอะไรไว้ในซองถึงแม้จะส่งก็ไม่มีอะไรให้ผู้รับเปิดอ่านในทำนองเดียวกันการกรวดน้ำที่ไม่ได้เกิดจากบุญจริงหรือทำด้วยใจที่ว่างเปล่าก็ไม่ต่างอะไรกับจิตที่ไม่มีพลังผลักดันไม่มีสารส่งต่อ และไม่มีผลอะไรกับวิญญาณของพ่อแม่เลย หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมเราจึงต้องกรวดน้ำทำไมจึงต้องอุทิศนั่นเพราะพลังบุญเป็นสิ่งที่ไม่มีรูปร่างไม่มีน้ำหนักไม่สามารถใส่ถุงไปส่งไปรษณีย์ได้ ดังนั้นจิตของผู้ให้จึงต้องทำหน้าที่เป็นผู้ส่งและจิตของผู้ตายที่ยังเวียนว่ายอยู่ในภพภูมิเปรตหรือโลกอื่นๆจึงจะเป็นผู้รับสิ่งที่เชื่อมระหว่างผู้ให้และผู้รับคือเจตนาการอุทิศซึ่งจะมีหรือไม่มีขึ้นอยู่ที่ใจของลูกในขณะที่ทำบุญไม่ต้องมากแต่ใจต้องบริสุทธิ์ความตั้งใจต้องแน่วแน่และต้องระลึกถึงผู้ล่วงลับอย่างแท้จริงไม่ใช่แค่เอ่ยชื่อแล้วให้จบพิธีบางคนพูดชื่อพ่อแม่ออกมาแบบขอไปทีบางคนลืมชื่อท่านด้วยซ้ำว่าสะกดยังไงสิ่งเหล่านี้คือภาพสะท้อนว่าเราไม่ได้ใส่ใจไม่ได้จริงจัง และไม่ได้รู้คุณท่านอย่างแท้จริงถ้าใจยังลืมพ่อแม่ขนาดนั้นบุญจะไปถึงได้อย่างไร คำว่ากรวดน้ำในภาษาพุทธแท้จริงไม่ใช่การเทน้ำแต่มันคือการอุทิศเจตนาบริสุทธิ์น้ำเป็นเพียงสัญลักษณ์ของการไหลของบุญจากผู้ให้ไปยังผู้รับจึงต้องมีน้ำจิตน้ำใจและน้ำแห่งศรัทธาประกอบอยู่ด้วยเสมอหากมีแต่น้ำจากขันแต่ไม่มีน้ำจากใจทุกอย่างก็เท่านั้น ผู้ล่วงลับที่ยังไม่ไปเกิดใหม่มักยังรอคอยการปลดปล่อยจากลูกหลานเสมอยิ่งโดยเฉพาะพ่อแม่ที่มีจิตผูกพันกับลูกมากท่านจะยิ่งเฝ้ามองลูกทุกใจว่าเหตุใดไม่เคยอุทิศบุญให้เลยแม้แต่ครั้งเดียวแม้ตนจะลำบากทุกยากในโลกหลังความตายแต่ลูกกลับลืมไม่ได้นึกถึงเลยเหล่านี้เป็นทุกทางจิตที่แม้จะสิ้นลมหายใจแล้วก็ยังรู้สึกได้ มีเรื่องเล่ามากมายที่ผู้คนฝันถึงญาติพี่น้องที่ล่วงลับแล้วมาขอบุญบางครั้งมาด้วยสภาพยากลำบากขาดอาหารสวมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งเหล่านี้ในพุทธศาสนาเรียกว่าเปรตคือวิญญาณที่ยังไม่ได้รับบุญเมื่อได้รับบุญจากลูกหลานด้วยการกรวดน้ำที่จริงใจจิตเหล่านั้นจึงสงบสบาย และมักไม่ปรากฏในฝันอีกนั่น เพราะได้คลายความหิวโหยได้รับพลังบุญที่ช่วยปลดบ่วงกรรมของตน หากคุณคือผู้ที่ยังมีความรู้สึกรักและระลึกถึงพ่อแม่ที่ล่วงลับขอให้ทำบุญใดๆที่คุณทำได้แล้วตั้งจิตแน่วแน่ต่อหน้ารูปถ่ายหรือในจิตใจน้อมนำบุญนี้อุทิศให้พ่อแม่ไม่ต้องมากไม่ต้องอลังการแค่ทำด้วยความจริงใจพูดกับท่านด้วยความรู้สึกพ่อจ๋าแม่จ๋าลูกตั้งใจทำบุญนี้ให้ขอให้ท่านพ้นทุกข์มีความสุขขอให้บุญนี้เป็นแสงนำทางสู่ภพภูมิที่ดียิ่งขึ้น แม้คำจะเรียบง่ายแต่หากเปี่ยมด้วยพลังศรัทธาบุญนั้นจะมีน้ำหนักกว่าทองคำพันชั่ง และอาจกลายเป็นสะพานนำพ่อแม่ของคุณข้ามผ่านจากความมืดสู่แสงสว่างในภพภูมิใหม่ได้อย่างแท้จริง อย่ารอจนฝันร้ายอย่ารอจนพบความผิดปกติอย่ารอจนมีพระเตือนจึงค่อยทำบุญกระรวดน้ำเพราะเมื่อถึงจุดนั้นบางทีอาจสายเกินไปสิ่งที่ทำวันนี้คือทางรอดของพ่อแม่ที่อาจยังเวียนวนในวัฏสงสารนี้และในขณะเดียวกันมันก็คือทางรอดของใจคุณเองที่จะไม่แบกรับกรรมของลูกอกตัญญูเอาไว้ต่อไป สี่ลูกบางคนใช้คำว่าไม่มีเวลาเป็นข้ออ้างไม่ทำบุญให้พ่อแม่แต่ความจริงคือจิตใจเขาไม่มีความกตัญญูต่างหาก ในโลกทุกวันนี้คนมากมายวิ่งวุ่นกับชีวิตพูดคำว่ายุ่งอยู่ทุกวันทุกชั่วโมงเต็มไปด้วยภาระหน้าที่การงานเงินทองความสำเร็จ และเรื่องวุ่นวายไม่รู้จบหลายคนบอกกับตัวเองว่าไม่มีเวลาสำหรับการทำบุญไม่มีเวลาเข้าวัดไม่มีเวลานั่งสมาธิและยิ่งไปกว่านั้นไม่มีเวลาแม้แต่จะระลึกถึงพ่อแม่ที่ล่วงลับไปแล้ว คำว่าไม่มีเวลากลายเป็นเกราะกำบังที่มนุษย์ใช้หลบเลี่ยงความรับผิดชอบทางจิตใจคำพูดนี้ถูกใช้แทนความรู้สึกละอายที่ตนเองไม่เคยใส่ใจผู้มีพระคุณทั้งที่ลึกๆในใจรู้ดีว่ากำลังละเลยแต่กลับโยนภาระให้เวลาแทนที่จะแบกรับความจริงว่าตนเองไม่ได้เห็นค่าพ่อแม่ขนาดที่จะหยุดชีวิตสักวันมาทำบุญให้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าผู้ใดรู้คุณมารดาบิดาผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้มีธรรมในใจ เพราะการระลึกถึงผู้มีพระคุณเป็นจิตสำนึกเบื้องต้นของมนุษย์ผู้มีเมตตาและเจริญธรรมแต่ในทางกลับกันหากผู้ใดไม่ใส่ใจไม่ระลึกไม่ทำแม้กระทั่งการอุทิศบุญเล็กน้อยให้แก่พ่อแม่หลังจากท่านสิ้นบุญแล้วชื่อว่าคนผู้นั้นกำลังเดินอยู่ในเส้นทางของอกตัญญู แม้ตนเองจะไม่รู้ตัวก็ตาม เราจะพบว่ามีลูกบางคนร่ำรวยมีกิจการมั่นคงมีรถมีบ้านมีการศึกษาสูงแต่ไม่เคยคิดจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พ่อแม่ที่ตายไปแล้วไม่ใช่เพราะไม่มีไม่ใช่เพราะไม่รู้แต่มักจะตอบว่ายังยุ่งอยู่หรือไว้ค่อยทำตอนมีเวลาคำพูดเช่นนี้ฟังดูสมเหตุสมผลแต่ลึกลงไปคือการซ่อนความเฉยเมยอย่างเลือดเย็น ลองนึกดูคนเราสามารถใช้เวลาเลื่อนโทรศัพท์วันละหลายชั่วโมงดูซีรีส์ติดต่อกันหลายตอนเดินห้างนานเป็นครึ่งวันกินเลี้ยงดื่มสังสรรค์ใช้ชีวิตแบบเต็มที่ทุกด้านแต่กลับไม่มีเวลาแม้สักครึ่งชั่วโมงในหนึ่งเดือนเพื่อไปใส่บาตรกรวดน้ำให้ผู้ให้กำเนิดเหล่านี้หาใช่เพราะไม่มีเวลาแต่คือไม่มีใจ จิตที่ไร้ความกตัญญูจะหาข้ออ้างเก่งมากโดยไม่รู้สึกผิดเช่นพ่อแม่คงเข้าใจเราคิดถึงในใจแค่นั้นก็คงพอหรือยังไม่ถึงวันครบรอบไม่เป็นไรแต่ในทางธรรมะจิตเช่นนี้ไม่ได้เป็นกลางแต่คือจิตที่เริ่มเย็นชาและห่างไกลจากธรรม วิญญาณของพ่อแม่ที่ล่วงลับหากยังไม่พ้นภพภูมิสงสารย่อมเฝ้ารอความรักจากลูกไม่ใช่คำพูดแต่เป็นการกระทำที่มีบุญท่านไม่ต้องการความหรูหราไม่ต้องการเงินทองจากลูกที่ยังอยู่แต่ต้องการแค่เศษบุญเล็กๆจากใจลูกที่เคยเป็นดวงใจของตนท่านรอวันนั้นในความเงียบและบางทีก็รอไปจนลมหายใจใหม่ของลูกหมดลงโดยไม่เคยได้รับอะไรเลย เราทำงานหาเงินแทบตายเพื่ออนาคตแต่กลับไม่ใช้เวลาเพียงเล็กน้อยเพื่อทำปัจจุบันให้มีค่ากับผู้ให้กำเนิดการใส่บาตรตอนเช้าสักครั้งการไปถวายสังฆทานการนั่งสมาธิแล้วอุทิศผลสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ใช้เวลานานเลยแต่เพราะใจเราไม่ให้ความสำคัญมันจึงกลายเป็นเรื่องเล็กไร้ค่าในสายตา ความกตัญญูไม่เคยรอเวลาและความดีไม่เคยต้องรอฤกษ์สิ่งที่ต้องการคือความรู้คุณจริงๆลูกที่รู้คุณจริงจะหาโอกาสทำบุญแม้ในวันที่ยุ่งที่สุดจะเอ่ยชื่อพ่อแม่ในใจแม้ในยามเหนื่อยจะกรวดน้ำในบ้านตัวเองได้ทุกวันโดยไม่ต้องไปรอถึงวันพระ สิ่งนี้ไม่ได้เพื่อความโชคดีไม่ใช่เพื่อให้มีปาฏิหาริย์แต่เพื่อแสดงว่าลูกไม่ลืมพ่อแม่แม้ในวันที่ไม่มีใครเตือนไม่ใช่งานบุญประจำปีไม่ใช่งานทำบุญครบหนึ่งร้อยวัน เพราะใจที่ระลึกถึงด้วยสำนึกกตัญญูย่อมทำโดยไม่ต้องมีใครมากำหนดเวลา บางคนรอจนมีเหตุให้ฝันร้ายฝันถึงพ่อแม่ที่หน้าหมองคล้ำหรือมีเรื่องผิดปกติเกิดในบ้านจึงค่อยมาทำบุญค่อยมากรวดน้ำแล้วค่อยบอกว่าที่ผ่านมายุ่งสิ่งเหล่านี้คือการทำเพราะความกลัวไม่ใช่ความรักและแน่นอนบุญย่อมเกิดได้แต่อาจไม่มีพลังเท่ากับเมื่อเราทำด้วยความสำนึกและความเต็มใจอย่างแท้จริง หากวันนี้คุณยังมีลมหายใจและยังมีโอกาสทำดีเพื่อพ่อแม่ที่ล่วงลับไปแล้วจงอย่ารอเวลาจงอย่าบอกว่าไว้ก่อนเพราะการรอคือการผลักพ่อแม่ไว้ข้างหลังและยิ่งคุณรอนานเท่าไรสิ่งที่รอคุณอยู่ข้างหน้าก็อาจคือความผิดหวังและบาปจากอกตัญญูที่ไม่ได้ตั้งใจ ไม่มีใครบังคับให้ลูกต้องรักพ่อแม่หลังจากท่านเสียชีวิตแล้ว แต่ลูกที่มีธรรมในใจจะรู้ว่าแม้ร่างของท่านไม่อยู่แล้วความรักและบุญคุณยังคงอยู่เต็มใจเรา จงหยุดสักหนึ่งวันในเดือน จงหยุดสักหนึ่งชั่วโมงจากความวุ่นวาย จงทำบุญหนึ่งครั้งจากใจไม่ใช่จากหน้าที่ แล้วกรวดน้ำด้วยคำพูดง่ายๆแต่หนักแน่นว่า พ่อจ๋าแม่จ๋าลูกยังอยู่ลูกยังรักลูกยังระลึกถึง และลูกตั้งใจทำบุญนี้ ให้จากใจจริงขอให้ท่านมีความสุขได้รับบุญนี้ด้วยเถิด คำพูดนี้หากออกจากใจที่บริสุทธิ์จะมีกำลังแรงกว่าคำสาธยายร้อยบท เพราะเจตนาอันบริสุทธิ์ย่อมเป็นสะพานบุญที่สั้นที่สุดระหว่างโลกของลูก และโลกของพ่อแม่แม้อยู่คนละภพภูมิบุญก็ไปถึงได้แน่นอน
Five.
อย่าคิดว่าบุญที่เคยทำเมื่อพ่อแม่ยังอยู่จะส่งผลหลังท่านตายได้เพราะบุญนั้นเป็นของอดีตไม่ใช่ของวันนี้ หลายคนเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าเราเคยดูแลพ่อแม่ดีแล้วตอนท่านยังมีชีวิตเราก็ถือว่าทำบุญกับท่านเต็มที่แล้ว จึงเห็นว่าไม่จำเป็นต้องทำบุญเพิ่มหลังจากท่านเสียชีวิตไม่ต้องกรวดน้ำไม่ต้องถวายสังฆทานไม่ต้องอุทิศอะไรเพิ่มเติมอีกเพราะคิดว่าหน้าที่ลูกจบแล้วบางคนถึงกับพูดอย่างมั่นใจว่าตอนอยู่ก็เลี้ยงอย่างดีมีอะไรให้หมดพ่อแม่สบายแล้วจะต้องทำบุญอะไรให้ท่านอีก คำพูดเช่นนี้ฟังดูเหมือนมีเหตุผลแต่หากพิจารณาให้ลึกในแง่ของพุทธธรรมแล้วกลับกลายเป็นความเข้าใจที่ผิดอย่างน่าเป็นห่วงเพราะสิ่งที่เคยทำกับพ่อแม่เมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่คือบุญเก่าซึ่งแม้จะเป็นกุศลอย่างยิ่งแต่เป็นบุญที่หมดหน้าที่แล้วในวันที่ท่านหมดลมหายใจ ความดีในอดีตเป็นเสมือนข้าวที่เคยหุงกินเมื่อวานแม้จะเคยอิ่มอย่างไรก็ไม่อาจยังความอิ่มให้ได้ในวันนี้ถ้าเราไม่หุงใหม่กินใหม่บุญก็เช่นกันถ้าหยุดทำย่อมไม่มีผลปัจจุบันเกิดขึ้นอีกแม้คุณจะเคยกรวดน้ำให้พ่อแม่สิบครั้งเมื่อปีก่อนแต่ถ้าปีนี้ไม่ทำเลยบุญก็ไม่เกิดใหม่เลยเช่นกันพ่อแม่จึงไม่ได้รับอะไรเพิ่มจากเราอีก นี่คือสัจธรรมที่ลูกส่วนใหญ่หลงลืม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง กรรมดีย่อมหมดแรงเมื่อถึงกาลเวลาเช่นเดียวกับรถยนต์ที่ต้องเติมน้ำมันใหม่หากคุณหยุดเติมน้ำมัน เพราะคิดว่าเคยเติมเต็มถังเมื่อตอนต้นเดือนรถก็ย่อมจอดนิ่งในไม่ช้าวิญญาณของพ่อแม่ที่ล่วงลับไปแล้วก็เหมือนกันหากไม่ได้รับบุญอย่างต่อเนื่องย่อมขาดพลังแห่งกุศลอาจต้องเวียนว่ายอยู่ในภพภูมิที่ลำบากโดยไม่มีพลังพ้นทุกข์ เรื่องนี้ไม่ใช่การปลุกให้กลัวแต่คือการเปิดให้ตระหนักว่าความดีต้องทำต่อเนื่องการที่คุณเคยดูแลพ่อแม่ดีในชีวิตท่านเป็นสิ่งน่าชื่นชมแต่เมื่อท่านจากไปความดีนั้นไม่ได้ตามท่านไปเรื่อยๆมันจบลงตรงวันตายของท่าน เพราะบุญที่เราทำให้พ่อแม่เมื่อท่านยังมีชีวิตเป็นบุญที่ส่งผลต่อตัวเราเองและต่อใจของท่านในขณะนั้น แต่หากต้องการให้วิญญาณของท่านได้รับบุญใหม่ในโลกหน้าต้องทำบุญใหม่อีกครั้งโดยเฉพาะบุญที่อุทิศถึงท่านโดยเจตนาเฉพาะเจาะจงไม่ใช่แค่ทำบุญลอยๆแล้วไม่กล่าวถึงพ่อแม่เลยแบบนี้วิญญาณท่านจะไม่ได้รับ หลายคนมีความเข้าใจผิดอย่างร้ายแรงคิดว่าทำบุญเผื่อรวมๆไปให้หมดทุกดวงวิญญาณแล้วพ่อแม่เราก็คงได้ด้วยนั่นไม่ต่างอะไรกับการโยนเงินใส่ท้องฟ้า โดยหวังว่าพ่อแม่ที่เรารักจะคว้าได้ไม่มีอะไรเจาะจงไม่มีอะไรแน่นอนและแน่นอนพ่อแม่อาจไม่ได้อะไรเลย พระในสายวิปัสสนาหลายรูปยืนยันตรงกันว่าบุญจะส่งถึงผู้ตายต้องมีความเจาะจงมีเจตนาเฉพาะกล่าวคือผู้ทำต้องตั้งจิตแน่วแน่น้อมส่งผลบุญนี้ไปยังผู้ที่ตนเอ่ยนามโดยชัดเจนเหมือนการส่งพัสดุทางไปรษณีย์ถ้าคุณไม่เขียนชื่อผู้รับไม่เขียนที่อยู่ของผู้ตายบุญนั้นจะไม่ถึงใครเลย จึงมีคำถามสำคัญที่ลูกหลานทุกคนควรถามตัวเองว่าวันนี้เราทำบุญเพื่อพ่อแม่ของเราโดยเจาะจงถึงท่านหรือยัง หรือคุณเพียงแต่บอกว่าเคยดูแลท่านดีมาก่อนแล้วก็ไม่ทำอะไรอีกเลยหลังจากนั้น หากคำตอบคือยังจงอย่ารอให้ถึงวันครบรอบวันเกิดวันตายหรืองานบังสุกุลปีละครั้ง จงเริ่มตั้งแต่วันธรรมดานี้เองวันหนึ่งที่ฟ้าครึ้มปกติวันหนึ่งที่คุณเหนื่อยจากงานวันหนึ่งที่ไม่มีเหตุผลอะไรเลยนั่นแหละคือวันที่ควรทำบุญอุทิศให้พ่อแม่ เพราะบุญที่ทำในวันธรรมดาธรรมดาด้วยจิตที่ระลึกถึงผู้มีพระคุณจริงย่อมบริสุทธิ์กว่าบุญที่ทำตามหน้าที่หรือตามฤกษ์ จงใส่บาตรในเช้าวันจันทร์ที่เงียบเหงาแล้วกรวดน้ำถึงพ่อแม่ จงถวายสังฆทานในวันศุกร์ปกติแล้วนั่งหลับตาส่งใจไปถึงท่าน จงนั่งสมาธิแล้วระลึกถึงผู้ล่วงลับในใจและกล่าวเพียงว่า บุญนี้ขอให้ถึงพ่อแม่ของข้าพเจ้า ขอให้ท่านคลายจากความทุกข์มีส่วนแห่งบุญนี้โดยชอบ สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ไม่เสียเงินมากไม่ต้องรอใครจัดงานไม่ต้องทำอย่างอลังการแต่บุญยิ่งใหญ่เหลือเกินสำหรับวิญญาณที่กำลังรอคอย เราทำบุญเพื่อไม่ให้พ่อแม่ต้องวงเวียนในบ่วงกรรม เราทำบุญเพื่อส่งแรงบุญให้ท่านข้ามภพ เราทำบุญเพื่อพิสูจน์ว่าลูกยังไม่ลืมพ่อแม่แม้ท่านจะไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว และสุดท้ายเราทำบุญเพื่อปลดปล่อยตัวเองจากภาระที่เรียกว่าความลืมคุณ เพราะลูกที่ลืมบุญคุณพ่อแม่คือผู้ที่เดินผิดทางในพุทธศาสนา แต่ลูกที่ยังทำบุญเพื่อพ่อแม่แม้ท่านไม่อยู่แล้ว คือผู้ที่ชื่อว่ายังรักษาธรรมอยู่ในใจได้เสมอ